Sukho puññassa vuccayo การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ 7 เดือนมกราคม ปี พ.ศ. 2569 ในห้วงช่วงเวลาแดดร่มลมตก อากาศเริ่มเย็นยะเยือกเข้ามา ใกล้จะค่ำของวันพุธวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ เป็นสมบัติทิพย์ของดีของวิเศษของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ญาณธโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดศรีอภัยวัน ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลยนั่นเอง เหรียญที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้เป็นเหรียญพัดยศ เหรียญพัดยศนั่นเป็นนัยยะสำคัญ หมายถึงการได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนฐานะขึ้นมานั่นเอง เป็นเหรียญพัดยศกระไหลทอง พัดยศกระไหลทองที่สุกปรังดุจทองคำ เป็นเหรียญที่ระลึกได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ครบ 10 ปี แล้วก็เป็นเหรียญในพิธีมหามงคล สรงน้ำ สรงน้ำต่ออายุ ช่วงหลวงปู่ท่อนอายุได้ 75 ปีนั่นเอง แล้วก็ตอกโค้ดมะกำกับคมชัดลึกอยู่ข้างๆ เลข 7 ไทยนั่นเอง เป็นเหรียญที่สวยสดงดงาม และเป็นเหรียญยอดนิยมของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลนั่นเอง เมื่อเอ่ยนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ญาณธโร พระอริยสงฆ์วัดศรีอภัยวัน เมืองเลย หลายท่านก็จะรำลึกนึกถึงท่านได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจอีกพระองค์หนึ่ง เพราะว่าในห้วงช่วงเวลาที่องค์หลวงปู่ยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้น ศรัทธามหาชนทุกทั่วสารทิศได้พากันหลั่งไหล มากราบขอพรทำบุญกับองค์หลวงปู่ เรียกว่าเนืองนองไม่ขาดสายนั่นเอง ภาพทุกภาพ รูปทุกรูป บทความทุกบทความ ก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของบทความ เจ้าของรูป เจ้าของภาพนั้นๆ ด้วยนะครับผม หลวงปู่ท่อน ญาณธโร หรือพระราชญาณวิสุทธิโสภณนั้น ท่านเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานก็คือสายปฏิบัติสายพระป่านั่นเอง องค์ท่านนั้นพำนักอยู่ที่วัดศรีอภัยวัน ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดถ้ำผาปู่ ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่คำดีประภาโสมากนักนั่นเอง ท่านเกิดปี 71 บวชปี 91 ท่านได้ องค์หลวงปู่ท่อนท่านเป็นชาวเมืองขอนแก่น ในห้วงช่วงเวลานั้นหลวงปู่คำดีประภาโส ศิษย์อาวุโสหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านพำนักที่วัดป่าเมืองขอนแก่น องค์หลวงปู่ท่อนได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่คำดีประภาโส และได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นอีกหลายๆท่าน แล้วก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ จนกระทั่งมรณภาพในวันที่ 7 เมษายน ปีพ.ศ. 2561 หรือ 61 สิริอายุได้ 90 ปีนั่นเอง เมื่อย้อนอดีตไปช่วงประมาณปีพ.ศ. 2529 หรือปีพ.ศ. 2530 แอดมินและคณะมีโอกาสเดินทางไปเมืองเลยอยู่เสมอ เพราะว่าไปพำนักที่ปฏิบัติอยู่ที่วัดถ้ำผาปู่เป็นพ่อขาวเป็นระยะระยะนั่นเอง ไปถึงเมืองเลยก็จะอย่างในภาพไปกราบถวายกองบุญ กราบสักการะบูชาองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ญาณธโร ที่วัดศรีอภัยวัน สำหรับแอดมินนั้นนั่งอยู่ตรงกลาง คนที่สามจากซ้ายมือนั่นเอง องค์หลวงปู่ท่อนท่านอยู่ด้านหลังนั่นเอง เป็นภาพความทรงจำที่เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มกุศลในยุคนั้นสมัยนั้นนั่นเอง เพราะออกจากวัดองค์หลวงปู่ท่อนเสร็จ ก็ไปแก่งคุดคู้ ออกจากวัดแก่งคุดคู้ล่องกลับลงมาวัดถ้ำผาปู่นั่นเอง วัดศรีอภัยวัน เป็นวัดสงบเงียบร่มรื่นตามแบบฉบับของวัดป่าสายพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเอง ธรรมชาติงดงามตา เหรียญพัดยศหลวงปู่ท่อน ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเป็นเนื้อกะไหล่ทอง สุกปรังดุจทองคำนั่นเอง งดงามตายิ่งนัก มีอานุภาพความเชื่อความศรัทธากันว่า ผู้ใดมีเหรียญพัดยศของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีอานุภาพทางด้านเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ชีวิตไม่ตกต่ำนั่นเอง เมตตามหาโชคมหาลาภ ปกป้องคุ้มครองภัยเป็นเลิศ หนุนดวงชะตา เสริมดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั่นเอง ทำให้เหรียญพัดยศไม่ว่าจะเป็นเหรียญพัดยศของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เทศเทศรังสี เหรียญพัดยศหลวงปู่ท่อน ได้รับความนิยมจากศรัทธามหาชนไม่เคยเสื่อมคลาย ต่างเสาะแสวงหาเหรียญพัดยศพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาเลี่ยมสวยๆน้อมสู่กายสู่ใจ อธิษฐานจิตเป็นเครื่องอยู่ของใจ ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ปีใหม่ 2569 เป็นต้นไปนั่นเอง ไม่ตกต่ำนั่นเอง เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าไซส์ขนาดพออนุมานได้นั่นเอง เลี่ยมสวยๆแขวนออกนอกเสื้อ เรียกว่าเป็นมหานิยมส่งเสริมดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในชีวิตของท่านนั้นๆนั่นเอง เหรียญประดิษฐานอยู่ในกล่องพลาสติกลบเหลี่ยมลบมุมทั้งสี่ด้านเรียบร้อยนั่นเอง มีลวดไทยบนซ้ายขวางดงามตายิ่งนัก เหรียญพัดยศรุ่นแรก หลวงปู่ท่อน ญาณธโร วัดศรีอภัยวัน จ.เลย เป็นเหรียญรุ่นที่เรียกว่าพศลึกๆของเรานั่นเอง กล่องพลาสติกใส องค์เหรียญประดิษฐานอยู่ในกำมะหยี่ฟองน้ำสีชมพู เป็นสีแห่งความรักความเมตตามหานิยม เหรียญพัดยศรุ่นแรก หลวงพ่อท่อน ญาณธโร วัดศรีอภัยวัน จ.เลย สรงน้ำอายุ 75 ปี พ.ศ. 2546 เป็นเหรียญเรียกว่ามีพ.ศ. ลึกพอสมควรนั่นเอง กะไหล่ทองสุกปรังดุจทองคำ กำมะหยี่ฟองน้ำสีชมพูหวานแหวว เมตตามหาเสน่ห์ ความรักความเมตตานั่นเอง ลวดลายขอบนอก งดงามตายิ่งนัก คลาสสิก เรียกว่างามทั้งศาสตร์และศิลปะนั่นเอง ที่ระลึกได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ครบ 10 ปี สรงน้ำต่ออายุ 75 ปี แล้วก็มีโค้ดตัวมะ คมชัดลึก ใช้และโชว์ สรงน้ำฉลองอายุ 75 ปี องค์หลวงปู่ละสังขารปี 61 อายุ 90 ปี เป็นเหรียญ พ.ศ. ฤกษ์ที่หลายท่านหลายคนกำลังมองหาของขวัญให้แก่ชีวิตตนเอง เติมเต็มความเจริญรุ่งเรือง เป็นรางวัลชีวิตปีใหม่ 69 นั่นเอง เคยเห็นบางท่านเลี่ยมพลาสติกใสก็มี แขวนเดี่ยวๆ โดดๆ ออกนอกเสื้อ สุปรังดุจทองคำ เมตตาโชคลาภเป็นเลิศ ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ หนุนดวงชะตา ค้ำดวงชะตา เสริมดวงชะตา ให้มีชีวิตเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ไม่ตกต่ำ เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้น เลื่อนเงินเดือนนั่นเอง ลวดลายงามตายิ่งนัก จึงเรียกว่าทั้งใช้และโชว์นั่นเอง พัดยศ เพิ่มยศ เพิ่มตำแหน่ง เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู พัดยศ เพิ่มยศ สำหรับเหรียญพัดยศ หลวงปู่ท่อน ญาณธโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดศรีอภัยวันเมืองเลย ผู้เป็นเจ้าของได้เปิดราคาไว้เพียง 700 บาทเท่านั้นเอง กะไหล่ทอง สุปรัง ดุจทองคำ ขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมสำหรับญาติธรรม FC บางท่านที่สนใจองค์ดาราในรายการนั้น ขอความกรุณาติดต่อเข้ามาทางเพจหรือว่าทาง ID Line G พิมพ์เล็ก 3499 ไม่มีเว้นวรรค ติดต่อเนื่องกันมาตลอด ขอบพระคุณครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่ท่อน ญาณธโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดศรีอภัยวันเมืองเลย หากแม้นว่าองค์หลวงปู่ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองไม่ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่อน ญาณธโร ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย โดยทั่วหน้ากันเทอญ รวยรวยล้านล้าน โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ